ขอเพลงด้วยนะคะขอเพลงเพลงอะไรก็ได้ค่ะ
นี่นะคะ
ขอเสียงตบมือท่านด้วยนะคะ ถ้าจะเดินจะ
นอกจากจะเดินแบบแล้วพี่ยังเป็นนะคะนายกประธานชมรมอนุรักษ์
ค่ะ ค่ะ
รำไทยค่ะ
ค่ะสวยมากเลยนะคะท่านช้าๆสิคะท่านไม่ต้องรีบค่ะท่านสวยมากตบมือท่านด้วยนะคะเป็นท่านแรกของเรา ดูท่าโพสสิคะเลิศมากขอเชิญคณะกรรมการมาประคองหนึ่งท่านนะคะ
ชุดนี้นะคะเห็นไหมคะจะเห็นผ้าถุงสีเขียวเสื้อปักด้วยลูกปัดนะคะกรุยกลายมากนะคะใส่ใน ช่วงราตรีได้เลยนะคะเป็นชุดราตรี
ค่ะ ค่ะดิฉันจะไม่ค่อยสนใจสนใจตรงคอแขนแล้วก็ต้มหูค่ะ
พี่โจเดี๋ยวเราแบ่งคนละครึ่งค่ะเสียงเสียงปรบมือด้วยค่ะ
ขอเสียงตบมือด้วยนะคะกับความสวยงาม
ท่านที่สองขึ้นมาเลยนะคะคุณมานิดาวัฒนพนมค่ะชื่อชุดราตรีจันกระจ่าง
อันนี้เป็นอดีตท่านนายกสมาคมต่อไปตบมือท่านนายกอดีตท่านนายกค่ะคนที่สอง สวยนะคะท่านอย่าให้เสียชื่อนะคะท่าน
พี่โจโจ้เพิ่งมาจากเมืองไทยเลยนะคะเนี่ย
เพิ่งมาจากเมืองไทยตบมือท่านด้วยนะคะได้รับเครื่องราชแล้วนะคะ ท่านขาได้รับเครื่องราชแล้วค่ะ ไม่ต้องรีบนะคะอย่าเพิ่งปล่อยนะคะเดี๋ยวมาเดี๋ยวชนกัน อุ้ยท่านเดินเหมือนนางแบบมากตบมือดังๆด้วยนะคะ
ปรบมือให้ด้วยค่ะ
อันนี้แหละนางแบบอาชีพ เชิญค่ะด้านนี้เลยค่ะคุณขาแล้วไปยืนตรงนู้นเลยนะคะ
ขึ้นด้านนี้เลยค่ะเรามายืนทางด้านนี้นะคะพี่นาขาขึ้นด้านนี้แล้วยืนด้านนี้เลยค่ะ
ค่ะเชิญท่านที่สองเลยนะคะ จดปล่อยเลยค่ะเวลาเราไม่เยอะค่ะ
ท่านที่สี่นะคะคุณอมราคูเปอร์ชื่อชุดกุหลาบแดงแดนอีสานสวยงามด้วยตาคุณพี่ตาคมมากนะคะและก็รอยยิ้มนะคะหวานมาก
สวยมากเป็นแนวลาตินนะคะสวยมากค่ะ
สาวแดนอีสานพี่โจโจ้เพิ่งมาจากเมืองไทยเหมือนกัน
ได้ค่ะอันนี้มาเมืองไทยมาเพื่อเดินเพราะถ้ากงสุลครั้งนี้ถ้ามาเพื่อท่านค่ะ ค่ะเดินเลยค่ะเชิญเลยค่ะตบมือด้วยนะคะ
ท่านที่สี่ท่านที่ห้านะคะคุณแววดาวและคุณสมศักดิ์สมาโนอันนี้มาเป็นแพ็คคู่ค่ะชื่อชุดไทยคู่รักค่ะ
นี่คู่รักนะคะ
เชิญเลยค่ะ
สามีภรรยาสวยมากเลยนะคะทั้งคู่ค่ะเหมือนฉลองแต่งงานใหม่นะคะตบมือทั้งสองท่านด้วยค่ะ
ท่านที่หกนะคะมาเป็นกรุ๊ปเลยค่ะมาเป็นกรุ๊ป
สวยงาม กลมทั้งคู่เลยนะคะ
คุณออนอุสาคุณอำนาจมั่นกลางชุดไทยหญิงจงกระเบนชาย คุณอำนาจค่ะคุณออนอุสา
ขวา
เอางี้ค่ะยังไม่มาคุณพันนีมาก่อนเลยค่ะคุณพันนีโตวรานนท์นะคะชื่อชุดราตรีสีแดงก่ออกผ้าชีฟองสวยงามมากเลยนะคะ
สวยมากค่ะพยายามเดินเดินให้เขย่าคอเดี๋ยวนะคะทองท่านสวยมาเพชรท่านเลิศมากค่ะ ขอเรียนเชิญคุณแมวค่ะตบมือคุณแมว
ท่านต่อไปนะคะคุณมายุรีช่วยประดิษฐ์นะคะชื่อชุดราตรีสีฟ้าประดับมุกสวยงาม
พระ
สง่ามากเลยค่ะพี่โจ
ปรบมือดังๆด้วยนะคะสวยมา
พี่โจโจหนูสนใจอันเนี้ย
ก ชอบมากเลยค่ะ กูดีกูไม่มีปืนแล้วกูมีปืนกูมาจี้แล้วเนี่ย
ท่านต่อไปนะคะคุณทิพวรรณว่องพิบูลนะคะเป็นชุดราตรียาวลูกไม้สีเลือดนก ชุดก็จะ ทิ้งตัวลงมาแบบเรียกว่าสวยหรูนะคะออกงานแบบว่าเป๊ะปังมากขับผิวคุณพี่มากเลยค่ะคุณทิพวรรณค่ะว่องพิบูลค่ะคุณทิพวรรณ
เชิญคุณทิพวรรณค่ะ นางแบบเราหูไม่ค่อยดีนะคะ
เลยค่ะ เร่งเร่งเครื่องเสียงหน่อยได้ไหมคะพี่แอ๊
โอ้ดีแล้วดีแล้วก็เสียงดีแล้วค่ะตบมือตบมือคุณทิพวรรณด้วยนะคะสวย
นะคะ ท่านต่อไปนะคะ คุณเล็กสุรีศรีเศรษฐนินดำประกายชื่อชุดแพรวพรายโนแพรวพนารารายค่ะชุดนี้นะคะเป็นชุดสีโทนดำน้ำตาลทอง
สวยมาก
เพิ่มความเด่นด้วยการปักเลื่อมในดอกไม้ทั้งตัวเพิ่มความหรูหราสง่างามของผู้สวมใส่เช่นขนนกที่พาดแขนเธอนะคะเหมาะกับการงานกาลาดินเนอร์มากเลยค่ะคุณสุรีศรีเศรษฐนินค่ะ
ค่ะ เอาปรบมือชุดนี้ด้วยนะคะคุณหมอท่านหนึ่งก็บอกว่าท่านมีเมียสวยที่สุด
ท่านต่อไปนะคะคุณพอริน่าบุญเจิดค่ะคุณพอริน่าบุญเจิด
ระวังชัน
คุณพอริน่าบุญเจิดนะคะเป็นชุดราตรีสุดฟรุ้งฟริ้งนะคะ
ค่ะ
เรียกว่าหรูในทุกย่างก้าวสวยงามมากค่ะ
สดใสสดสวยมากสดใสมากนะคะ เพชรก็ประมาณหลายกันละท่านลงสิคะลงก่อน
ค่ะ คุณอนุสาคุณอำนาจมั่นกลางเชิญเลยค่ะบนเวทีเลยค่ะเป็นชุดไทยหญิงโจงกระเบนนะคะชุดนี้ได้รับความนิยมมาตั้งแต่อดีตถึงปัจจุบันนะคะโดดเด่นมากโดยเฉพาะหนังเรื่อง
ค่ะ
บุพเพสันนิวาสนะคะ
สันนิวาส อันนี้
ก็จะเห็นชุดนี้มากันเยอะมาก
รักกันมากทั้งสองท่านตบมือด้วยนะคะ
โอ้เรียกว่าชุดสวยงามมากทุกชุดเลยนะคะ
ชุดนี้นะขับสับล้อเลิศมากเลยนะคะท่าน
ท่านต่อไปนะคะคุณสุวรรณีสริวิมลวันนะคะเป็นชุดราตรีสั้นสีแดงคอแหลมผ่านะคะลูกไม้อวดลวดลายลูกไม้แบบสไตล์เรียบหรูนะคะสวยหวานเหมาะกับงานกาลาดินเนอร์อีกเช่นกันนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ท่านต่อไปเลยนะคะคุณตุ่มคุณรอยรันจิ
สวย
เรียกว่า Wardrobe Tuxedo and Royal Ragu โอ้โหชุดนี้
โอ้โห อันนี้ไม่ได้โชว์เสื้อผ้าที่โชว์ผัวค่ะ
พี่ตกลงหนูเอาเพชรพี่เอา
ว่าแล้วไม่ได้โชว์เสื้อผ้าหรอกงั้น
ท่านต่อไปนะคะคุณกาญจนาบาร์เกอร์นะคะเป็นชุดสินค้าจากโอท็อปค่ะ
ค่ะ
เป็นการเป็นภูมิปัญญาของคนไทยนะคะสินค้าสร้างชาติจากสินค้าสร้างชาติ
ตบมือด้วยค่ะ
เป็นอีกชุดนะคะที่สวยงามได้รับความนิยมในจนถึงปัจจุบันโดดเด่นเป็นชื่อว่าชุดผ้าไหม
ค่ะ
ท่านต่อไปเลยนะคะเดี๋ยวท่านจะไม่มีที่ว่างเดี๋ยวขยับมาทางนี้นิดนึงดีกว่านะคะ
ค่ะ สวยค่ะท่าน
ท่านต่อไปนะคะคุณแม่สมจิตค่ะธรรมสุริยมิตรนะคะ ชุดไทยผ้าไหมประยุกต์
อันนี้นะคะไม่ได้ชุดเก่านะคะตัดใหม่เลยนะคะ ช่างก็ไม่สบายแกก็ไปปลุกมาค่ะ ช่างอยู่ห้อง ไอ ซี ยู แกยังไปเรียกมาตัดตบมือให้แม่ด้วยค่ะ
เป็นผ้าไหมไทยปรบมือให้คุณแม่ด้วยค่ะมีสปิริตมากเลยค่ะไม่ว่าทุกงานนะคะคุณแม่จะมาเดินแบบเดิน Fashion show การกุศลทุกครั้งเลยค่ะ
ค่ะ ชุดไม่ซ้ำเลยนะคุณแม่เดินคุณแม่เดินไปตรงนู้นก่อนค่ะ
ท่านต่อไปนะคะคุณชนทิชาหรือคุณลิซ่านะคะรักษนายนเป็นชุดชาวเขาเผ่าอีก้อ
ไม่ไม่ไม่ใช่ก็เปลี่ยนแล้วรักในหลวง
เปลี่ยนแล้วเหรอคะโอ้โหตกเนี่ยสอบตกเลยเอาชุดอะไรคะชุดนี้อ้าวว่าเองเลย ไม่ลงข้างล่างได้ไหม
ไม่ได้ลงลงลง
ไม่ได้ค่ะ เอาเปรียบค่ะเอาเปรียบคุณลิซ่าไม่ได้ค่ะ
กูไม่อยากจะพูดนางแบบเรื่องเยอะ ตบมือให้กับคุณบัวด้วยนะครับคนนี้เป็นคนขับรถส่งดิฉันค่ะ
ท่านต่อไปนะคะ
ไปทางนู้นไป
คุณงามลักษณ์สิงหพรหมค่ะ
ไปทางนู้น ทางนู้นแล้วอ้อมทางนี้
พี่โจโจ้สงสัยต้องเดินโชว์สักหนึ่งรอบใช่ไหม
น่ะน่ะ
คุณงามลักษณ์นะคะโอ้โหขอสร้อยได้ไหมเนี่ย
โอ้พระ ตบมือแต่ด้วยนะคะเลี้ยงผมมาเพื่อชุดนี้ชุดเดียว
ชุดราตรีสีแดงระยิบระยับสว่างไสวแซ่บสะดุดตามากชุดนี้นะคะ
ท่านเจ้าขาชุดนี้นะคะแกไปยืนข้างเสาไฟให้ฟ้าผ่าแล้วหัวหยิกค่ะตบมือท่านด้วยสวยมาก
ท่านต่อไปนะคะคุณจิราเอกรัตน์นะคะเป็นชุดหลวงพระบางค่ะ เป็นเชื้อสายล้านช้างในอาณาจักรศรีโคตบูรณ์นะคะโบราณที่ปัจจุบันยังเป็นที่นิยมแต่งอยู่ในสาธารณรัฐประชาชนชาวลาวและภาคตะวันออกเฉียงเหนือ
ค่ะ ค่ะ
ภาคอีสานของไทยนี่แหละค่ะ
ค่ะอันนี้
ท่านต่อไปนะคะ
อันนี้
น้องๆอันนี้รุ่นน้องละ
อันนี้อย่าเดินใกล้ต้นกล้วยนะคะ เดี๋ยวหายเข้าไป
น้องเอกน้องยาย่าน้องอัญชนายานินธรรมรังสีค่ะเป็นชุดไทยลื้อหรือไทยรื้อสนับสนุนโดยคุณเบนเบญจมาพรสว่างศรีนะคะ
ค่ะ สวยมาก
ปรบมือให้น้องๆด้วยค่ะนี่รุ่นน้องค่ะรุ่นเด็ก
อย่าเพิ่งรีบ อย่าเพิ่งรีบอย่าเพิ่งรีบ
เอ๊ะนี่คุณแม่คุณลูกก็เปล่าคะใช่ไหม
เอาละ เดี๋ยวขออนุญาตเด้อเอาเดินเอาเดินแบบเมื่อกี้เอาเดินแบบเมื่อกี้เอาเร็ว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 ครับเร็วรีบลุกเร็วลุก ลุก
ท่านต่อไปนะคะน้อง
เอาเดินแบบเมื่อกี้เดินแบบเมื่อกี้เดินแบบเมื่อกี้แบบเมื่อกี้เดินสิเดินแบบเมื่อกี้
อันนี้คู่แม่ลูกค่ะ พี่โจโจ้คู่แม่ลูกคู่แม่ลูก
เออเอออย่างนั้นเดี๋ยวก่อนให้เดินก่อนให้เดินก่อนเออ
คู่แม่ลูกสวยไหมคะ
เออเออเดินเดิน เดินตบมือให้ส่งสับเดินเดินเดินสิ สวยมากเอ
ท่าน
อ
ท่านต่อไปนะคะน้องนิกน้องเอ๋ยภาสนาแสงนิมิตอารดาแซ่ตั้นค่ะโอ้คุณแม่คุณลูก
ห้า เลิ ศ อย่างนี้ลูกเดินอย่างนี้ลูก
สนับสนุนโดยน้องอ้อจิราวันโทสิกนะคะ
อย่างนี้ลูกอย่างนี้ ไม่ใช่เดิน สวยมากลูกลงเลยลงเลยพอลบลบลบ เชิญค่ะเต็มที่ลูกมันต้องอย่างนี้เฮ้ยสักยันต์มาด้วยเราติดคุกที่ไหนวะน่ะ
ท่านต่อไปเป็นคุณครูของเราเองค่ะคุณครูจ๊อบค่ะจิรกิจอักษรคงสวัสดิ์และครูโม่ภัคพลแสงอินนะคะเชิญด้านนี้เลยค่ะ
ตอนค่ะ เชิญค่ะ
เป็นชุด สนับสนุนโดยชมรมอนุรักษ์รำไทยนะคะ
เลิศ
นี่เลยค่ะ
ตบมือให้ครูดูด้วย ครูผู้ชายเกินไปฉันไม่ชอบนะ ครูอย่ามาเป็นผู้ชายเสียฉันนะฉันไม่ชอบ
อยู่ตรงไหนวะ นี่ละมุน ไม่ใช่ไม่ใช่
วะ
โอ้อยู่ข้ามไปแล้ว
ชะนีตายไปแต่แถบเห็นครูแล้วกูไม่อยากจะพูด เอาตบมือครูอีกครั้งหนึ่งนะคะ
ท่านต่อไปนะคะคุณนิรมนต์สิริวงศ์ซักเกอร์นะคะชื่อชุด The Garden of Eden ค่ะ
พระเจ้า
โอ้โหมาพร้อมดอกไม้ทั้งสวนเลยนะคะ
เลิศ เลิศท่านนายกท่านนายก
สวนดอกไม้
ชุดนี้หนูใส่ไม่ได้นะ พอหนูใส่ปุ๊บเขาเรียกว่าอีดอกค่ะ
สวนดอกไม้ไม่ใช่อีเดนนะคะบอกสวนดอกไม้จากอีเดนค่ะ
อีเด่นนะคะสวยมาก
สวยมากเลยค่ะมิน่าทำไมถึงยังออกมาไม่ทัน
สวยมากนะคะ
ก็ เหลืออีกสองชุดนะคะ
เนี่ยเนี่ยขอนิดหนึ่ง พัดลมที่วัดเขาหายไปเพราะดอกเนี่ยไปขโมยดอกพัดลมที่วัดเขามา งานศพก็จะมีดอกไม้พวกนี้อยู่
ชุดต่อไปนะคะคุณศรีพันธ์นะคะนายกสมาคมพยาบาล
ห้า น่า สวยมากเลยนะคะจากสวนอีเดนเป็นความคิดสร้างสรรค์มากนะคะไม่เน้นทองค่ะไม่เน้นเพชรขายหมดแล้ว ปลูกดอกขายค่ะตบมือท่านด้วยนะคะที่เมตตา
ค่ะเดี๋ยวสลับคิวกันนิดหนึ่งนะคะพี่นิยมบอกว่าฉันรอนานแล้วฉันเบื่อฉันออกเถอะฉันไม่ขอเป็นคนสุดท้ายอ่ะคุณนิยมเชิญเลยค่ะ
เหรอ
คุณนิยมนะคะเคชื่อชุดอียิปชันหรือชุดของฉัน
สวยมากเลยนะคะ
เชิญหยิบได้เลยนะคะ
เชิญค่ะเต็มที่พี่เต้นสักหน่อยได้ไหมคะพี่ชิดเออพี่ดูดีเออเออ
โอ้ นี่ถ้า
เอออย่างเงี้ยพี่ชีวิตครั้งหนึ่งพี่ใช้ชีวิตคุ้มไหมล่ะ
ถ้ามีอีกสามคนดิฉันคงต้องลงไปพูดข้างล่างแล้ว
เออ ผู้หญิงที่เก๊กผู้หญิงที่ทำสวยนะเป็นผู้หญิงที่ใช้ชีวิตไม่เป็น สวยตาย
ท่าน ท่านต่อไปนะคะเดี๋ยวจะขอไปเดินด้วยเพราะว่าเป็นชุด
ฮ่า
Black Magic Woman ค่ะคุณสุจิตราปาลีวงศ์ค่ะ
เออ
มาพร้อมบอดี้การ์ดสุดหล่อสุดเท่โอ้โห ดูมาดเขาซะก่อนนะคะ
โอ้ โห โอ้โห โอ้โหโอ้โหโอ้โหใจเย็นกันใจเย็นพี่จะไปเตะใครพี่ไม่ต้องไปเตะเข้ามานี่
ข้างล่างค่ะคุณแม่ข้างล่างค่ะคุณแม่โอ้โห
โอ้
นี่อันนี้วันนี้มากับคุณแม่คนนี้ค่ะ
โอ้โห เก่งไปเถอะเจอ อี เอ็ม จะตายหมด อี เอ็ม ไซยาไนด์น่ะตายหมด ตบมือเธอด้วยค่ะ
แล้วก็ ขอปิดท้าย finale นะคะของเราวันนี้คือ
ค่ะ
ท่านนายกสมาคมพยาบาลของเรานั่นเองคุณศรีพันธ์พลานนท์ค่ะ
ค่ะ งามแบบไทยนะคะสวยงาม ท่านนายกอย่าเพิ่งขึ้นอย่าเพิ่งขึ้นลงนะคะให้ให้สองคนขึ้นไปก่อน เชิญค่ะท่านนายกค่ะเชิญค่ะงั้นไม่เด่นค่ะ เชิญค่ะ ตบมือท่านนายกด้วยนะคะอันนี้คือคนที่จะเป็นกำลังใหญ่นะคะเพื่อจะนำหัวเรือก็คือชินานาของเรานะคะ
ค่ะมีเสียงเรียกร้องมานะคะว่าขอเดินอีกรอบนะคะเชิญคุณพี่ศรีนาถ
ค่ะ เดี๋ยวก่อนให้ท่านเดี๋ยวก็ท่านนายกขึ้นมาก่อนให้ท่านนายกขึ้นมาก่อน
อีกรอบหนึ่งเลยค่ะ เดี๋ยวเมื่อนายกสมาคมมาแล้วเดินกันอีกรอบนะคะไหนๆเราแต่งตัวมาตั้งสามชั่วโมง
ได้
เราเดินไม่ถึงสองนาทีไม่ได้ค่ะเราต้องเดินค่ะเดี๋ยวคุณพี่เดินลงไปข้างล่างอีกรอบ
ได้ ค่ะ เดี๋ยวก่อนเดินนะคะให้ท่านนายกอยู่ตรงกลางนี้ก่อนค่ะท่านนายกแยกเลยผัวเมียก็ได้แยกกันเลยไม่ต้องเกรงใจนี่เลยท่านนายก
ค่ะ
ค่ะค่ะเดี๋ยวก่อนเราหลบก่อนเราหลบก่อนค่ะเราหลบก่อนเราหลบก่อนค่ะแล้วขอเชิญ
สู้ความสวยก็ไม่ได้เชิญเลยค่ะ
ผู้เดินแบบทั้งหมดนะคะเดินขยับมาด้านหน้าค่ะขยับมาด้านหน้าเลยนะคะเพื่อความสวยงามเชิญค่ะตบมือดังๆตบมือดังๆนะคะสวยไหม สวยไหม ถ้าสวยขอเสียงดังๆให้กับนางแบบเราด้วยค่ะ ขอเสียงดังๆด้วยนะคะ โดยการนำของท่านนายกของเราขอบคุณมากค่ะนี่เดินถอยหลังไปหนึ่งก้าวคนละสองก้าวนะคะและจะเดินอีกหนึ่งรอบค่ะเรียนเชิญอ๋อจะไปคุยนิดหนึ่งนะคะเชิญค่ะ อ๋อพี่นำค่ะหัวหน้าต้องนำค่ะเชิญค่ะ
ค่ะ พี่เดินจากตรงกลางลงก็ได้นะคะแล้วซ้ายข้างหนึ่งขวาข้างหนึ่งค่ะ
ค่ะ ได้ค่ะเชิญค่ะท่านอ้อมที่เดิมค่ะ ค่ะอุ้ยซ้อมกันมาอย่างดีขอโทษค่ะ ตบมือด้วยนะคะอันนี้คือไม่ใช่มืออาชีพนะคะแต่เราเป็นคนที่ เรียนเชิญท่านต่อมาตรงกลางเลยค่ะเชิญตรงกลางเลยค่ะเชิญค่ะ เชิญค่ะเชิญตรงกลางลงมาเลยค่ะ
เป็นชุดชื่อว่าชุดบุปผาราตรียาวสีดำม่วงแกสบี้กีเดอร์เลื่อมม่วง
ค่ะ เมื่อกี้ซ้อมมายังไงคะอันแรกก็
เงินคลาสสิกเปิดไหล่มีผ้าคลุมไหล่
เอาอันแรกก่อนถอยก่อนค่ะถอยก่อนอันแรกขึ้นก่อนนะคะท่านนายกเข้าไปแล้วนะคะ ท่านนายกก็ยืนตรงนี้แหละค่ะยืนเป็นหลักตรงนี้อาเชิญเบอร์หนึ่งเข้ามาเลยค่ะ
ค่ะคุณพี่สีนาฏเดินเลยค่ะ
ค่ะเชิญค่ะ
อีกรอบค่ะอีกรอบระวังนะคะ
อันนี้ใจแกซื่อใจแกถึงมากแกเล่นทุกรูปแบบค่ะมีอย่างเดียวที่ไปเล่นก็คือขายนมครก ค่ะเตือนครับตบมือท่านด้วยนะคะทุกงาน ทุกงานท่านจะช่วยทุกทุกงานเลยนะคะท่านเชิญเลยค่ะอันนี้ก็ได้รับเครื่องราชแล้วนะคะขอเสียงตบมือท่านด้วยนะคะความภาคภูมิใจของพยาบาลของเราค่ะ
คุณพี่ไปเตรียมยืนรอที่บันไดเลยค่ะ เชิญตามไปเลยค่ะ
ทำความดีความงามนะคะให้กับประเทศเราแม้ว่าจะอยู่ต่างชาติ
ท่านที่สองนะคะคุณมานิดาท่านที่สามคุณพี่อมราคูเปอร์ท่านที่สี่คุณแววดาวนะคะคุณสมศักดิ์คะ
ค่ะ ค่ะ
อ๋อคุณช้างขุนแผนแล้วตกลงพี่เป็นขุนแผนหรือหรือหรือ
Want to find ways to save you money.
คุณขุนแผนครับ
ขุนแผนอ๋อขุนแผนนะคะอันนี้ก็คุณพิมพ์นะคะนางพิมพ์ค่ะนางพิมพ์สวยมากเชิญนะคะท่านต่อไปนะคือ
เชิญต่อเลยค่ะ
คุณพันนีโตวรานนท์ค่ะ
ค่ะเชิญนะคะ ท่านสวยมากเลยนะคะ ชอบสร้อยท่านค่ะ
ตามด้วยคุณมายุรีนะคะตามด้วยคุณมายุรีค่ะ
อ่า ค่ะเชิญค่ะคุณมยุรินทร์ขาอันนี้รักมากคอยตามดิฉันตลอดนะคะกินข้าวยัง
อ่ะดิฉันเดินด้วยไงจับที่นั่นด้วย
<laughs> ต่อมาค่ะเชิญค่ะ
ขอ
คุณอะไรประกาศด้วย
อันนี้นะคะคุณทิพวรรณว่องพิบูลค่ะ
ค่ะอันนี้ก็
คุณทิพวรรณว่องพิบูล
อยู่ในชมรมคนรักเสียงเพลงแล้วก็อยู่ในวงเพชรน้ำหนึ่งด้วยนะคะอันนี้เลยค่ะ
ไม่ต้องเอ่ยชื่อทุกคนก็รู้จักค่ะคุณเล็กสุรีค่ะ
ขอเสียงตบมือคุณเล็กด้วยนะคะ
คุณเล็กสุรีศรีเศรษฐดิน
ไหนอุ้ยตายแล้วยืนก่อนค่ะอันนี้ราคาเขาบอกว่าภรรยาเขาสวยที่สุดในโลกตบมือด้วยนะคะ โอ้ย
คุณ ท่านต่อไปนะคะพอพี่เขาลงคุณพอลีน่าบุญเจิดค่ะ
อ่า ค่ะสวยมากท่านขาซอยท่านก็สวยสวย
ชุดนี้ฟรุ้งฟริ้งไหมพี่ฟรุ้งฟริ้งดีไหมพี่โจโจ้ฟรุ้งฟริ้งดีเนาะ
อ่า อ่า
ท่านต่อไปนะคะคุณสุวรรณีสิริวิสิริมนสิริวิมลวร นะคะ
อ่า
ท่านต่อไปก็คุณอำนาจคุณอนุสามั่นกลางนะเชิญเลยค่ะ
ค่ะ เขารักกันมากสามีภรรยาคู่นี้
บุพเพมาแล้วค่ะอันนี้บุพเพสันนิวาสตัวจริงค่ะ
พี่
คุณตุ่มคุณรอยรันจิค่ะอันนี้ชื่อชุด
อ่าเชิญค่ะ
อะไรนะแก
คนอวดผัว
Tuxedo and Royal Gown from Royal Ceremony
ค่ะ
ท่านต่อไปเลยนะคะ
ค่ะ
คุณกาญจนาบาร์เกอร์ค่ะ
ค่ะเดินเชิญค่ะ
เป็นสินค้าจากโอท็อปนะพี่อ่าเชิญเลยค่ะจากโอท็อปเลยนะคะพี่โอท็อป
อ่า
เห็นไหมเห็นเห็นเห็นกระเป๋าข้างๆเธอไหมคะอันนั้นน่ะอยากได้
สวย ค่ะ
บอกใบ้แล้วนะเนี่ย
อยากได้ขอได้ใช่ไหม
ท่านต่อไปนะคะคุณแม่สมจิตธรรมสุริยมิตรค่ะ
ตบมือให้แม่ฉันด้วยนะคะ
ตบมือให้เธอด้วยค่ะคุณแม่สมจิต
ฉันชอบแม่ฉันมาก ตั้งอกตั้งใจเพื่อความสวยงามชีวิตเดียวเป็นของเธอเธอบอกอย่างนี้ตบมือแม่หนูด้วยนะคะ
ท่านต่อไปนะคะคุณชนทิชาหรือคุณลิซ่ารักษนายนค่ะ
อันนี้เป็นคนขับรถมาส่งดิฉันค่ะตบมือคุณลิซ่าด้วยนะคะน้องป๊อปปี้แล้วก็ต้นตาลด้วย
มาเดี๋ยวค่ะ นะคะ ท่านต่อไปนะคะคุณงามลักษณ์สิงหพรหม
อ่า
เชิญเลยค่ะ
อันนี้สวยมากฉันชอบมากตั้งแต่ทรงผมยันชุด
ต่อไปนะคะเป็นชุดจากหลวงพระบางคุณจิลาเอกรัตน์ค่ะคุณจุลาเอกรัตน์เป็นชุดจากหลวงพระบางหรือทางภาคอีสานของเรานี่เองนะคะ
อ่า ต่อมาลูกสาว
ต่อไปนะคะคุณ
อาจารย์ขอเพลงดังหน่อยขอเพลงดังหน่อยนะคะอาจารย์ขอเพลงดังนิดนึง
คุณแม่คู่ลูกคู่คุณแม่เนี่ยแม่ลูกกันนะเนี่ย
อ่า
นะคะน้องยาย่า
ยาย่าเอาเลิศๆอาจารย์
และ น้องเอกนะคะคุณแม่ลูกคู่สวยเรามีสองคู่นะคะแม่ลูกคู่สวย
นี่แม่ แม่ลูกเหรอ
แม่ลูกค่ะแม่ลูก
พระเจ้านี่เธอหน้าแก่กว่าแม่เธอนะ แม่ลูกเหรอนี่หล่อนต้องปรับปรุงหล่อนแก่กว่าแม่เธอนะ
พี่โจโจ้นี่ก็อีกคู่ค่ะแม่ลูก
เชิญ หลบสาธุสวยมากจับมือ แก่มากเชิญค่ะ
นะคะคุณ
ตบมือด้วยนะคะสวย
น้องนิกน้องเอ๋ยภาสนาหรือแสงนิมิตนะคะและน้องอาราดาค่ะจะเห็นว่าเมื่อกี้เขาเพิ่งรำกันสามคนไงใช่ไหมทีนี้
เออ ดูมากสวยมาก
ท่านต่อไปนะคะครูจ๊อบค่ะครูจ๊อบและครูโม่ ครูครูโม่อย่างอ๋อครูโม่บอกว่าเหนื่อยแล้วร้องไม่ไหวเชิญนะคะ อีเดนมายังคะอีเดนอีเดนพร้อม
ครูห้ามเปลี่ยนนะครูเป็นผู้หญิงเมื่อไหร่กู เป็นผู้ชาย ตบมืออาจารย์ด้วยนะคะน่ารัก
ค่ะครูจ๊อบ
เชิญค่ะ
สวนอีเดนมาทั้งสวนเรายกกันมาทั้งสวนเลยค่ะ
เออ
คุณนิรมนค่ะนิรมนซักเกอร์ค่ะ
ค่ะ
อ้าวโหชุดนี้เดี๋ยว
สวยมาก
พรุ่งนี้ไปใช้ต่อนะคะ
ชุดสวยฉันเกลียดคนใส่
ท่านต่อไปนะคะเป็นชุด
ห้า
Egyptian ค่ะ Egyptian
เธอต้องเดิน
Russian นะคะ Egyptian ค่ะฉันคือ Egyptian เชิญเลยค่ะ
ค่ะ
พี่ Egyptian แต่ทำไมไม่มีแบบ
เออไม่มีไม่พี่
เนาะ เอออะไรตรงนี้เลยอ่ะเออ มันต้องอย่างนี้แจกดอกไม้เลยแจกดอกไม้
และต่อมา
อ่ะ บอดี้การ์ด โอ้โห Black Magic Woman คุณสุจิตราปาลีวงศ์ค่ะบอดี้การ์ดค่ะบอดี้การ์ดอีกข้างค่ะ เชิญเลยนะคะท่านสุดท้าย
ฉัน ฉันอยากจะชวนไปวิ่งแถวนิวยอร์กมา รับรองเธอไม่รอดแน่ แน่จริงไปทางรถไฟ ตบมือทั้งสองท่านด้วยน่ารักมากแต่ละชุดสร้างสรรค์ค่ะ
ค่ะก็ทั้งหมดเป็นทั้งยี่สิบสี่ท่านนะคะ
ค่ะ ค่ะ เชิญค่ะ
เพราะพี่ศรีพันธ์เดินแล้วนะคะ
และตอนนี้พี่สิพันธ์จับมือกันไว้นะคะเพื่อเอาพระนายกสมาคมจับมือแล้วเดินมาข้างหน้าเดินมาข้างหน้าอีกรอบหนึ่งขอรบกวนทุกท่านยืนขึ้นนะคะ
ค่ะ เชิญคุณแม่ขึ้นเลยค่ะ เชิญไปยืน
และตบมือดังๆให้เกียรติกับแขกเกียรติศักดิ์ของเรายืนขึ้นทุกคนยืนขึ้นตบมือดังๆค่ะตบมือดังๆนะคะตบมือดังๆยืนขึ้นให้เกียรติกับเธอด้วยค่ะตบมือดังๆค่ะ
ช่างภาพต้องการจะถ่ายภาพเชิญเลยนะคะ
ค่ะสวยไหมสวยไหม
ค่ะถ่ายภาพ
สวยไหม สวยไหมเอาจับมือกันไว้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 ชูขึ้นสูงๆค่ะท่านด้วยค่ะเออให้มันเป็นจับมือคู่เลยค่ะจับมือกันไว้แล้วยกมือสูงๆค่ะเอาพวกเราปรบมือ
พี่โจโจ้คะ
ดูอลังมาก
ทั้งยี่สิบสี่ท่านนี้นะนอกจากจะเสียค่าแต่งตัวชุดสบายเขายังบริจาคอีกนะคะถึงจะได้มาเดินไม่ใช่มาเดินฟรีนะคะ
ท่านคะ
นี่ค่ะ
เราไม่ได้เดินธรรมดาแต่ละท่านนี้นะคะนอกจากเสียตังค์เอาเงินมาแล้วนะคะท่านจะต้องเงินบริจาคด้วยตบมือท่านด้วยนะคะ
ค่ะ ทั้งยี่สิบสี่ท่านค่ะ
โอ้นั่น
ค่ะ เชิญถ่ายรูปกันได้เลยนะคะใครที่เป็นแฟนใครนะคะต้องการจะถ่ายรูปกับ
ค่ะ ขอการเรียนเชิญ
ใครก็ตามสบายเลยค่ะเชิญเลยค่ะ
ขอเรียนเชิญทั้งครอบครัวท่านนะคะ ยืนท่านอยู่ข้างล่างก็ได้ค่ะท่านค่ะ
ค่ะขอเชิญทั้งหกท่านนะคะท่านกงสุลใหญ่ท่านรองแล้วก็ท่านเสเชิญทางนี้ล่ะ
ค่ะถ่ายภาพนิดหนึ่งค่ะ อันนี้เนาะ ได้แต่ท่านยิงกัน ท่าน
ค่ะขอเรียนเชิญทั้งหกท่านนะคะ
ท่าน ไม่ต้องขึ้นก็ได้ค่ะท่านค่ะสวยดี
ค่ะ ทางนี้เลยค่ะด้านล่างนี้เลยค่ะ
ค่ะค่ะ เรียนเชิญค่ะ
ด้านล่างนี้เลยค่ะ
เรียนเชิญค่ะขอเสียงตบมือด้วยนะคะเราถ่ายรูปร่วมกันความสวยงามความสนุกสนานมีนะคะเดี๋ยวจะมีล็อกโก้ด้วยนะคะได้ค่ะ
คุณ คุณกล้วยค่ะท่านเสด้วยค่ะ
ค่ะขอเรียนเชิญท่านนายก
คุณกล้วยค่ะกันเชิญขอเชิญคุณกล้วยค่ะ
เชิญท่านนายกอยู่ตรงนี้ค่ะท่านนายกท่านนายกค่ะท่านนายก
ไม่เป็นไรเชิญเชิญคุณกล้วยค่ะเดี๋ยวท่านเส
อยู่ตรงนี้เลยค่ะโอเควันนี้แค่นี้พอแล้วค่ะ
อะไรนะคะ เราท่านเสไปไหน
ค่ะ ขอรบกวนนะคะนางนางแบบทั้งทั้งทั้งหมดทั้งยี่สิบสามท่านถอยหลังถอยหลังนิดหนึ่งค่ะ
ท่านเสคะขอเชิญค่ะเดี๋ยวพี่โจโจ้พี่โจโจ้อย่าพึ่งค่ะพี่โจโจ้ค่ะท่านเสกำลังเดินมาค่ะ
ฮะ ได้ค่ะ
ค่ะคุณกล้วยเชิญเลยค่ะ
ได้ค่ะ เดี๋ยวขอเชิญนางแบบถอยหลังไปคนละก้าวนะคะ
คุณพี่ไปยืนตรงนี้นิดนึงขยับมานิดนึง
เดินห่างคนละก้าวให้ตรงๆกันนะคะให้ตรงๆกันภาพไม่สวยนะคะ
ช่องว่างจะได้มีเท่ากัน อ่ากันพี่ลงมาอ่าเพราะบางคนข้างล่างแล้วบางคนข้างบนอ่าโอเค
โอเคค่ะ ค่ะ
ค่ะท่านเสเชิญเลยค่ะ เชิญเลยนะคะช่างภาพทุกท่านกดฟิล์มไม่ต้องยั้งเลยค่ะ
ค่ะ ได้ค่ะ สวยแล้วนะคะเอาแต่ละคนช่วยเหลือตัวเองนะคะ ลูกสาวอย่าให้ใครบังลูกสิลูก ลูกขยับมา
ขยับกันออกมานะคะ
ขยับมาอยากให้ใครบัง นี่คือความสวยงามนะคะแขกกิตติศักดิ์ของเราทุกคนนะคะมีส่วนร่วมในการที่ร่วมบริจาคให้กับทีนานานะคะหรือว่าพยาบาลของเราดิฉันในนามตัวแทนของท่านนายกสมาคมนะคะพยาบาลในประเทศไทยขอกราบเอาแข่งแห่งนิวยอร์กขอกราบขอบพระคุณด้วย
ค่ะถ้าจะถ่ายรูปหันมานะคะเดี๋ยวจะคือถ้าหันหลังคนเดียวแล้วมันภาพมันไม่สวยค่ะ
ค่ะขอเสียงตบมือให้อีกสักครั้งหนึ่งนะคะ ได้ค่ะ สวยนะคะสวยเรียนเชิญนะคะถ่ายเต็มที่ค่ะ ขอบคุณสำหรับทีมงานของท่านกงสุลใหญ่นะคะและอีกทั้งสองท่านด้วยนะคะที่เมตตาค่ะ สวยงามมากนะคะ ขอบคุณมากค่ะขอบคุณนะคะ ขอบคุณขอบคุณ อ่าตอนนี้นะคะให้เวลาถ่ายภาพนิดนึงนะคะ ขอบคุณคุณป๊อปปี้ด้วยนะคะที่เมตตาขับรถรับส่งเจ้าค่ะ ความสนุกสนานยังไม่จบนะคะเดี๋ยวมีต่ออีกนะคะเดี๋ยวโจโจ้จะขอร้องเพลงสักสองเพลงนะคะ
Hey, what are you doing right now? You up for something impetuous? I'm a Palm Springs hotel. I got the desert air, sun-kissed pools, and shady hideaways. I'm looking for someone who can decide on a Friday that a one-night commitment on a Saturday is a fine idea.
รายการต่อไปนะ คะอย่าเพิ่งไป นะคะอย่าเพิ่งไปเรามีนัก ร้อง import มาจากอเมริกาเลยนะคะ
Maybe you heard of the Rat Pack. They
เอลวิส